ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังสำเร็จไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันนี้สามารถเช็คการช่วยเหลือจากทางด้านรัฐบาล จ่ายสูงสุด 1,000 ถึง 10,000 บาท ติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนชาวนาทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวัน ไทยพังคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนล่าสุดเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจนะคะ ก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ ของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวนาปังทุกท่านนะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนนะคะ เกษตรกรที่ผ่านมา ผ่านระบบ infarmer.doae.go.th กรมส่งเสริมการเกษตรมีการกำหนดวันลงทะเบียนจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 เป็นวันสุดท้ายดังนั้นณปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาปรังนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิการรับเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทได้แล้ว สำหรับการช่วยเหลือนะคะ ในการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท สรุปผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.จากการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ไปเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานั้นที่ประชุมก็ได้พิจารณามาตรการดูแลราคาข้าวเปลือกเจ้านาปัง ปีการผลิต 2568 หลายมาตรการด้วยกัน สุดท้ายนะคะก็มาจบที่มาตรการช่วยเงินนะคะ ชดเชยเกษตรกรโดยตรงไร่ละ 1,000 บาท คนละไม่เกิน 10 ไร่ คาดการณ์ว่าวงเงินงบประมาณที่จะใช้ประมาณ 2,867 ล้านบาทเหตุผลที่เลือกมาตรการนี้นะคะ เนื่องจากต้องการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาโดยเฉพาะนะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาท เป็นมาตรการที่ถือว่าช่วยเหลือเกษตรกรได้ทันที และก็ไม่กระทบในการใช้งบประมาณเนื่องจากมีวงเงินจากมาตรการข้าวนาปี 4.7 หมื่นล้านบาท เหลืออยู่ประมาณ 3-4 พันล้านบาทนะคะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ดังนั้นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังปี 2568 จึงคาดการณ์ว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะอยู่ที่ไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ดังนั้นนายวิทยามณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้เปิดเผยว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังเป็นครั้งแรก เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนปลูกข้าวให้แล้วเสร็จนะคะ ภายในเดือนเมษายน 2568 และจะมีการโอนเงินให้หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะคะ ซึ่งเงินช่วยเหลือในครั้งนี้จะจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทต่อไร่ สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่หรือ 10,000 บาท โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนไปปรับปรุงการผลิตในปีต่อๆไป ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำและสนับสนุนให้เกษตรกรปรับโครงสร้างการผลิตโดยอาจจะเปลี่ยนไปปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นที่เหมาะสมหรืออาจจะเป็นการหารือนะคะในการปลูกข้าวว่าต้องใช้พันธุ์ข้าวที่ดีมีผลต่อราคาหรือต่อไร่สูงและที่สำคัญจะต้องผัดเป็นพันธุ์ข้าวที่ถูกกับการต้องการของตลาดด้วย สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ผ่านมานะคะทางด้านเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังเองก็ได้ทำการขึ้นทะเบียนแล้วเสร็จไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันนี้กระแสข่าวจากนบค.เองก็ให้คำตอบมาว่าอาจจะมีการประชุมอนุมัติโครงการในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังราวๆ 1-2 สัปดาห์นี้นะคะเสร็จแล้วก็จะนำเรื่องนะคะเข้าไปยังครม.เพื่ออนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเอาเป็นว่าหากไม่อยากพลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะเดี๋ยวทางเราจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันในทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ